เกือบเข้าเลยนะน่ะ ถ้าออกคู่เราก็ได้ลงแล้วใช่ปะ เจอเขา เออ งั้นออกคู่แล้วกัน จะได้ไม่ต้องโยนเหรียญ
เอาขุน
ขุนอะไรล่ะ ข้ามหัวดิ
โอ้ โอ้ โดนลุมเลยไอ้เหี้ย
มันฟิตทันกันไง
โอ้ จ่ายบอลเลยเนี่ย เอา
มาแล้ว แต่เราเจอเหมือนเขาก็กดเราไม่ได้เหมือนกันนะ พายถึงนั่นน่ะ โอ้ย เซฟสวยเมื่อกี้ ไอ้เหี้ย โอ้โห หนาหนา
5 ทุ่ม 10 กว่านาทีเองเหรอ
ใช่ เที่ยงคืน 15 มันห้าทีม
เราลงเล่นเร็วมากเลย
3 ทุ่ม 45 ป่ะ เกียร์ดีแกจะลงเลทหน่อย เดี๋ยวพี่นั่งดูฟอร์มนะ เป็นที่รองเท้าหรือเป็นที่คน
เขาบอกถ้าฟอร์มไม่ดีรองเท้ามึงไม่ต้องเอา เกี่ยวแล้ว
ไม่ได้เกี่ยวรองเท้าแล้วอย่างงี้
ผมเปิดลูกนั้นผมนึกว่าเสียบมุมที่เฟิร์สปัด
เข้าแล้วน่ะ บอกแล้วมันจะเข้าลูกอย่างงี้
สุดยอด
แต่ตามชอบเสียลูกอย่างเงี้ย เมื่อกี้มันจังหวะเดียวปะ
ป๋ามดยิ้มเลยป๋ามดสปอนเซอร์ต้องมาแล้วเฮีย
อย่างนี้ก็คู่เนี่ย
ตันตันตันเล่นเกมเลยตัน
ย้อยลงเลย
สู้พาไปนะ
<laughs>
สวยสวย
มันจะโหลดกางเกงทำไมวะไอ้ฟิว เอา
ขวาซ้ายดิทำไม
สายมันก็ยิงได้ มันทำอะไรวะ
ฟิวตามฟิวตาม
เช็ด เอา มันหลอนวะเนี่ย
ฟิวเป็นไรวะ โอ้
น่าจะหลอนยาให้ดู
หลอนยาเนี่ย อะไรไปอยู่ในดงควันมา มันต้องไอ้เก่งอ่ะเวอร์ดี สามแล้ว ไม่ได้โอ้โห ถ้าบอลตามนะ เอาเลย เอาสนามเขาเปลี่ยนบอลเหรอ ก็ดีนะ
บอลไทยพรีเมียร์ลีกไง
เบาดีอยู่ไม่อมน้ำด้วย
ผิดข้างเลยกูหลวงก็อยู่ฝั่งนู้นยิง
พอดีฟิล ไม่เข้า มันจ่ายบอลแปลกๆ
เฮ้ยมา
ไปไป มาน้องลงม่วง